เอาขึ้นเอาขึ้นแล้วบัน้เอาขึ้นมีแต่สแตนเลสื่มนมาใหม่ของของวนี้มันราคาบออยางสูงมันบอกเป็นตีนเป็ดทรรมดานเป็นตีนเป็ดเป็นยางนะมันเป็นเป็นเล็กลมันจะขูดสวิงอามโปรวดัดยามนี่เทายังงบยับระดับเขา่ามันจะมีสปริงอยู่นี่ยับระดับเข่าแล้วก็คัดอันนี้ไว้คัดแหวนนี้ไว้แฮมได้พอดี ความระดับของสวิงเอาไวนพอดีเอาขึ้นอเอาขึ้นคนเดียวนะส่วนหลายคนจะเอาขึ้นประมาณนี้ขึ้นประมาณนี้หรือว่าขาขับ,ขบขเชือ่เอเขาต้องอเอาขึ้นตลอดนะอย่าลืมเงียงรถไว้เบื้องนี้เบื้อง ให้สแตนมันเข่าหลอกันบนตั้งนั่นนะตึงทั้งสองขาเอาวว้เข่าขับแน่เนาะเข่าหลอกเข่านี้ก็เข่าก็แน่นเข่าแล้วก็งัดลงแล้วเนาะคุณโค้นี่งงัดมือไม่ใส่จับบอลไว้เด็กมีการองอขืนมีงานมาณนี้การยกสแตนขึ้นคนเดียว ไม่เนาะเขาว่าการเอาขึ้นขึ้นบปยากแล้วเอาลงยากกว่าการเอาลงกะบุยง่ายมิเท่าจะลืมว่าขาคำนี่ต้องเอาลงตลอดอย่าลืมเด็ดขาดถ้าม,ม,มันค่ามันขครึ่งบุยอยู่ลดน้ำหนักร0 0ปสองรอยไปกว่าโลเนาขาบุยทางจะจับมือเดียวอยู่เขามีเต่ขาคำเขาจะลืม ห้ามลืมเอาลงกับมือหนึง่งจับจับแฮนด์ไปบริเวณจับบอไว้คึงไว้มือหนึ่งจับสเตนเนาะงนด่ค่อยๆ่อยนะ ลงไปแต่ขาขับม,มันจะคำอยู่เลยนะลงแล้วขึ้นเอาขึ้นเนาะมาแล้ว,วขึ้นมีนแต่สแตนเลสซึ่งมาใหม่ของขนตัวนี้มันราคาบระยัดสูงมันบอกเป็นตีนเป็ดธรรมดาเป็นตีนเป็ดเป็นยางอ่ะมันเป็น เป็นเล,ล็กมันจะขูดสวิงงามโปรวัตยามเงี้ยงยับยับระดับเข่ามันจะมีสปริงอยู่ในยับระดับเข่าแล้วก็คัดอันนี้ไว้คัดแหวนนี้ไว้แฮมได้พอดีเอาห้ระดับของสวิงงามมันพอดีเกาเอาขึ้นเอาขึ้นคนเดียวนะส่วนหรกเขาจะเอาขึ้นประมาณนี้ขึ้นประมาณนี้ เรื่งว่าค้าขับถือเชือเขาต้องอเอาขึ้นตลอดนะอย่าลืมเหยียงรถไว้เบื้อง,งนี้เบื้องให้สแตนมันเข่าหลอกพนักพนตั้งนั่นนะฮนะส่วนทั้งสองข้างเอาไว้เข่าขับแน่นหรอเขา่เขาหลอกเข,าข่านี้ก็เขา่ขเขาก็แน่ มข่าแล้วก็งกัดรถแล้วเนี่ยเนาะมือขวาเนี่ยงัดมือ,อไม่ใส่จับเบาไว้อะเด็ดมีการเอาขึ้นมือง่ายประมาณนี้นการยกแสตมป์ขึ้นคนเดียว